สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม เพชรลำเพลินเมื่อคืนนี่เครื่องเสียงแบบดีแฮง อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่นหันหน้าใส่ไปทางพุ่น หันหน้าไปทางทิศทิศทางลงห้วยไปทางพุ่น มันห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 น้าออกนอกเมือง ออกไปทางพุ่นเพชรลำเพลินน่ะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในเมืองอยู่เลยแต่ว่าหันหน้าออกนอกเมือง แต่ถ้าประเภทเครื่องเสียงเนี่ยเพชรลำเพลินดังดีกว่าหมู่แบบอัดแฮงเสียงแบบดังแน่นน่ะคือมันเป็นของมงคลสตูดิโอที่เคยอยู่กับสาวน้อยเนาะเพิ่นอัดแน่นแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เพิ่นเพิ่นเปิดได้แค่แปดสิบเดซิเบลอ่ะบ่ได้อัดแน่นหลายปานใดแต่ว่าประเภทเสียงเครื่องเสียง ที่แบบว่า ดังแบบดังเขาเอาหูข่อยเป็นตัววัดเนาะเอาหูข่อยจะหูขึ้นผู้อื่นกับบ่หูเอาหูที่เราฟังเขาว่าเพชรลำเพลิน ลองลองก็จะเป็นของของใจเกินร้อย อืม ของระเบียบก็ดังดีอยู่เด้มันมาบดีก็ดีทุกคณะเพียงแต่ว่าเรามองเราเขามองว่าเครื่องเสียงมาแล้วมันต้องดังตึมต่ำตึมต่ำสิแหม <laughs> เขามักตึมแหมผู้อื่นอาจจะว่ามักตึมก็ได้แต่ว่าข่อยมักตึมตึม หัวใจเต้นแบบจังสิแหมตับไตใส่พุงข่อยขยับขยับสิแหมตามตามเครื่องเสียงสินะ เพชรลำเพลินแสดงช้าเพราะว่าเพชรลำเพลินรถติดค่ะ เพชรลำเพลินเนี่ยเดินทางมาจากวัดกระทุ่มเสือป่ากรุงเทพอ่อนนุชกว่าจะมาถึงมาฮอดคำแล้วขวัญใจแฟนเนี่ยตั้งเวทีเสร็จแล้วเออตอนเข้าไปเนี่ยขวัญใจแฟนเขาจะตั้งเวทีแล้วเบิดแล้วเพชรลำเพลินห้องก็มาแหมห้องก็บ่ฮอดทยอยมาเออใจก็เราก็ตั้งเวทีแล้วแล้วตอนนั้นเนาะ บาในระเบียบเนี่ยเขากำลังขึ้นขึ้นได้เครื่องแล้วใจก็เราก็แล้วเกือบแล้วเด้แต่เพชรลำเพลินเพิ่งมาถึงแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งรถลำโพงรถลำโพงของของของเพชรลำเพลินก็ต้องลากขึ้นเพราะว่ามันเป็นมันเป็นทางขีดตมลงไปปั๊บมันเป็นหญ้าเนาะหญ้า เอาล้อจุ่มลงไปปั๊บเนี่ยมันจมปุ๊บลงไปของเพชรลำเพลินอ่ะต้องเอารถลากขึ้นเด้เข้าไปตอนนั้นเมื่อวานเนี่ย มันก็เลยแสดงซ่าแต่ว่าถ้าถ้าคณะไหนอยู่ในใกล้ๆต้องเข้าพื้นที่เร็วที่สุดไปตาเศร้าเลยตั้งตาเศร้าเลยเพราะว่าอย่างเพื่อรถติดหล่มพร้อมเพชรลำเพลินเหมือนคนหลายเด้คนหลายถ้าไปสังเกตดีๆคนเยอะคอยนี่ไปยืนเมื่อคักเลยเนี่ยเออคนมันยืนยืนอ้อมข้างพุ่นน่ะมองปูนซีเมนต์พุ่นน่ะเพชรลำเพลินยืนอ้อมอ้อมอ้อมพ้นบ่ได้เข้ามาเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นเวิ้งขี้ตมขี้ตมในทั้งหน้านะไม่ขี้ตมเครื่องแข้งพุ่นน่ะเพชรลำเพลินน่ะหมอลำนี่เครื่องเสียงดนตรี นั่นล่ะ ได้ใจได้ใจเจ้าภาพได้ใจผู้จ้างผู้จัดได้ใจหมู่เฮาเจ้าคอยนี่ล่ะบอกคนบอกว่าโอ๊ยบ่ได้ไปเบิ่งฉากเวทีบ่แม่นค่ะ อันนั้นคือส่วนหนึ่ง เครื่องเสียงดนตรีดนตรีบ่ม่วนดนตรีบ่ห่าว คนก็บ่อยากเอาเขาบ่อยู่ได้สมัยนี้สมัยนี้เป็นหมอลำหมอลำสมัยใหม่เนาะหมอลำมีแต่วัยรุ่นแล้วคนที่เป็นรุ่นเก่าๆค่อยๆหายไปหายไปจากหน้าเวทีมีแต่วัยรุ่นมือบ้านเนี่ยอยู่หน้าเวทีระเบียบนะ หน้าเวทีระเบียบหน้าเวทีของหมอลำใจเกินร้อย มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยขาดแตกสวดสวดอยู่มีแต่นักศึกษา ยกมือเอ้าเพลงอย่างอ่ะเพลงอื่นสัญญาสัญญาอย่างก็สัญญาบุญไฟเดือนหกก่อนไหม ยกมือวึบวึบวึบขึ้นไปเบิ่งในคลิปเขาเด้อเขาลงไปแล้วนะป๊าดแต่สะอ่อนเขาว่าสังคมสมัยใหม่เนี่ย เขาไม่ได้เลือกหรอกว่าเพลงฝรั่ง เพลงนั่นเพลงนี่เขาว่ามันอยู่ที่มวลบ่มวลอีหลีเด้มันอยู่ที่พ้อมูพ้อพวกมวลบ่มวลสิเป็นแบบนี้สสมัยนี้เล็กน้อยวัยรุ่นนี่ฟังหมอลำเด้ถ้าไปทางอุดรเด้อไปอุดรไปมมสไปสกลเด้อ มีแต่เล็กน้อยไปทางศรีเกตจังเสียมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย มึงหมอลำเนี่ย อืม มันเปลี่ยนไปแล้วผู้เฒ่าก็มีอยู่แต่ว่าแห่งบ่หลายทอเล็กน้อยสมัยนี้แต่ว่าเป็นบางพื้นที่เป็นบางพื้นที่บางหมองกับผู้เฒ่าก็หลายแต่ว่า บางโซนเนี่ยมีแต่วัยรุ่นดิฟังลำเต้นอยู่ข้างตู้ลำโพงเข้าไปอยู่สกลนะป๊าดอยู่เวิ้งข้างโบสถ์แมนเบิดร้อยก็คนสองร้อยมีแต่วัยรุ่นยังวะ วัยรุ่นสมัยนี้ฟังลำดิว่าบ่ได้เด้ออยู่ที่ดนตรีจะเล่นดีไหมแมนจ้ะหมอลำต้องเล่นดนตรีดีเด้บางคนแบบ ดนตรีดีเสียงไหลคนกับฟังม่วนเด้ เออเครื่องเสียงดีไม่ดีก็อุ้มเอานักร้องไปได้เห็นบ่คนก็เพลิดเพลินไปกับดนตรีดนตรีสมัยตะกี้คำผุนเนาะคำผุนตะกี้เครื่องเสียงดีดนตรีดี ศิลปินบางคนยังร้องแบบยังเสียงไม่ดีเลยแต่ว่าดนตรีกับอันเครื่องเสียงอุ้มคนไปแหมมันก็ม่วนเด้คือคำผุนปีที่เขาเจ้าขึ้นคักๆนะห้าเจ็ดห้าแปดนะมึงที่ละเหมือนกับศิลปินผู้ไทยปีนั้นเลยน่ะ กบสาวนี่แบบมีเสียงออกมาแบบม่วนดนตรีกับหาวกับม่วนเสียงมันลางคนกับบ่ได้เสียงดีแต่ว่ามันอุ้มเอาคนไปมันก็เลยม่วนไปนำกันดนตรีมันไหลต่อเนื่องกันเต้ยต่อกันจังสิก็ม่วนดีแดนเซอร์ระเบียบเมื่อคืนเลิศไหมเลิศมากระเบียบนี่โอ้ย เขาว่าเขาจะเอาเฮ็ดโชว์เพลงไหนเมื่อคืนเขาไปในช่วงของเพลงโชว์หมอสไตล์หมอลำเนาะ ไปไปไปอยู่เวทีระเบียบพอดีก็จะมี แม่ยิ้มแม่เอียงร้องเพลงสไตล์หมอลำอ่ะเขาใส่ชุดผ่าลายเข้ามาออกมาแบบ ผ่านผู้ไทยไปแล้วแต่ย้ายปีนี้ เดี๋ยวค่อยเล่าฟังผู้ไทยก็เลิศเลิศจริงๆบานี่ก็เลยไปเบิ่งเอ้าระเบียบเขาเจ้าเฮ็ดดีเด้ คือระเบียบแดนเซอร์เยอะจริงๆเวทีเวทีองค์ประกอบของฉากของเวทีเนี่ยมันทรงเฮ็ดให้ ระเบียบมันดูแบบยิ่งใหญ่มาก ระเบียบมือคืนในช่วงเตยล้าน่ะขอยืนอยู่นะเลยเตยล้า ฟ้อนเสิร์ฟนี่มีไม่กี่คนนะแต่ศิลปินขึ้นเต็มอาญะแบบว่ามันดูแบบยิ่งใหญ่ระเบียบดูยังไงก็ยิ่งใหญ่ แป๊บเขาว่าหนึ่งล่ะเขาเจ้าเอาศิลปินที่เป็นหมอลำเนี่ย ขึ้นมาเบิดเลย ผู้ พระเอกพระเอกเขาเจ้าก็ใส่ผู้ผู้ผู้ขนนกมา ขึ้นแบบเต็มอยู่ฟังคุณรับฟังเนี่ยเขาว่าป้าดขนาดเต้ยล้านระเบียบยังดูยิ่งใหญ่เลยอ่ะ เออหนึ่งการจัดการจัดวาง blocking สองก็ด้วยรูปแบบของเวทีเขาเจ้าขึ้นเบิด แล้วมันเรามองระยะไกลๆเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่มากเลยระเบียบอ่ะ เขาว่าป้าด เขาว่าเวทีก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะเวทีคือส่วนประกอบหนึ่งนะทำมันจะส่งงานโชว์ส่งฉากส่งงานโชว์แล้วมันดูมันเติมเต็มทำให้ดูยิ่งใหญ่อลังการ คือคือ วาง blocking การยืนเขาเจ้าอ่ะยืนเตยล้าเมื่อคืนเนี่ยขอเอาคลิปทาคลิปมาลงเขาว่าป้าดระเบียบ เหตุจะได้ก็คือระเบียบ เหตุจะได้ก็ก็ยิ่งใหญ่อลังการ เพราะเวทีมันส่ง เออมานี่ฉากมันนี่เขาเจ้าเฮ็ดสูงเนี่ยมันนี่มองที่เป็นหกสิบปีมันสูงมันสูงขึ้นไปพุ่นมาเนี่ย แหงสูงขึ้นไปอีกแหงดูแบบยิ่งใหญ่มากเขาว่าเอออันนี้เปิงระเบียบเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดแนวนี้มันก็เลยแบบ ดูแบบโบลาโบลาเลยอ่ะเบิ่งแบบโบลาคำว่าโบลาภาษาบ้านข่อยคือว่าเบิ่งแบบว่าเบิ่งบ่จืดแหมเบิ่งได้ตลอดเบิ่งแบบว่าบ่เบื่อจังซี่แหมความหมายของคำว่าระเบียบวาทศิลป์บ้านไปเบิ่งของเวทีของหมอลำใจเกินร้อยป่ะเนี่ย เวทีของหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยเขาเอาดนตรีไว้ด้านข้างมาเนี่ยเนาะตะกี้เคยเห็นแต่เสียงอีสานเอามาเอาเจาะด้านข้างตะกี้เสียงอีสานเนาะไว้ทหารเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นมาสิเสียงอีสานเสียงแบงสี่เนาะสมัยตะกี้บอยมาไว้ด้านข้าง บัดนี้เขาเจ้ากับบีบเวทีเขาเนาะเพราะมันเป็นจอเป็นอย่างเนาะคณะดนตรีด้วยแล้วตรงข้างบนน่ะ แดนเซอร์ก็อัดเต็มเต็มเต็มมาเพลงเพลงโชว์โชว์ปิดจะเข้าสู่ลำเรื่องเนาะเขายึดตอนนั้นเขาอยู่หันปั๊บอยู่เวทีของหมอลำใจเกินร้อย มันดูแบบป๊าด บอยเขาก็ทำดีมากเลยนะหัวหน้าบอยทำดีแล้วช่วงที่เพลงเพลงติดปิดแล้วมาต่อเพลงเข้าสู่ลำเรื่องน่ะก็ทำดีพี่น้องของหมอลำใจเกินร้อยพอคือเขาเอาแดนเซอร์ปิดไว้ก่อนไม่ให้ออกเอาแดนเซอร์ปิดไว้ก่อนปั๊บแล้วก็เอาพระเอกนางเอกเอามาซ้อนมาข้างหลังปั๊บหลังจากนั้นก็เข้าสู่ เต้ยของลำเรื่องของใจเกินร้อยเนาะแดนเซอร์กับยางไหลออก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 ก็จะเหลือเฉพาะศิลปินจากนั้นปั๊บศิลปินกับฟ้อนเกี่ยวกันปั๊บแล้วก็ยางลงมาสั่นข้างล่างมันเลิศแล้วบอยกับแอนก็ยกขึ้นไฮดรอลิกยกขึ้นแบบนี้เลิศมากพี่น้องคือคอนเซปต์แต่ละวงนี้ทำแบบดีมากเลยไม่เหมือนไม่เหมือนกันแต่ดีคนละแบบ หมอลำแต่คณะเขาจะพยายามเอาไอเดียเอาคอนเซปต์งานโชว์ มา มาฝาดกัน สิ่งที่สิ่งที่คนดูได้รับสิ่งที่เจ้าภาพได้รับก็คือความสุขที่เราเห็นจากการได้ดูผลงานของแต่ละวงละวงดีแล้วที่หมอลำเฮ็ดบ่คือกันดีแล้วที่หมอลำเฮ็ดบ่คือกันคณะนั้นก็แบบนี้คณะนี้ก็แบบนี้มันดูหลากหลายรสชาติเหมือนกาแฟอเมซอนกาแฟสตาร์บัคกาแฟของอินทนินกาแฟพันธุ์ไทยหลากหลายละเหมือนร้านตำบักหุ่งอ่ะคนละรสชาติอ่ะเหมือนตำบักหุ่งเลยเออผู้ใดมักร้านใดผู้ใดมักร้านใดเขาตำบักหุ่งอ่ะนั่นแหละนี่คือหมอลำเขาว่าเออมันหลากหลายดีเนาะเมื่อแล้วไอ้วงประถมกับ ศิลปินผู้ไทยสิเป็นแบบไหนรีวิวใจเกินร้อยให้ฟังหน่อยยาย ใจเกินร้อยของเขาเจ้าเฮ็ดดีปีนี้ทำดีมากๆเลยเป็นปีที่แปดของหมอลำใจเกินร้อยเพราะว่าเฮากับเฮากับอยู่ในสายหมอลำเนาะสายคอนเทนต์ข่าวหมอลำเราติดตามตั้งแต่บอยยังไม่ตั้งวง พอเราเราบอกว่าเราสิมาตั้งวงกับมาเบิ่งบัดปีแรก ค่อยๆค่อยไต่ขึ้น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 พอตกปีที่สามบอยแบบใหญ่เริ่มใหญ่มากใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้คือของบอย จนจนแบบใหญ่มากๆเป็นหมอลำวงใหญ่มานี่อีกคณะหนึ่ง ที่เป็นหมอลำวงใหญ่เหมือนกันอ่าแต่เป็นใหญ่รุ่นน้องก็คือหมอลำขวัญใจแฟนนี่แหละ หมอลำขวัญใจแฟน เมื่อวานนี่เพชรลำเพลินก็เพชรลำเพลินก็ถ้าเทียบถ้าเทียบว่าหมอลำใหญ่บ่เวทีใหญ่อยู่แต่ว่าถ้าไปเทียบบอกว่าเป็นหมอลำวงใหญ่ไหมก็ยังไม่ถึงกับใหญ่จริงๆเนาะเพิ่นอาจจะขาดบุคลากรอยู่ก็รอเวลาอีกสักระยะหนึ่งเขาคิดว่าเพิ่นอาจจะมีความมีความฝันว่าเอออยากจะเป็นวงใหญ่แค่บุคลากรยังไม่ พร้อม แต่ว่าความฝันของว่าทุกวงเพิ่นมีเพิ่นมีความฝันอยู่แล้วว่าอยากเป็นหมอลำวงใหญ่ของใจเกินร้อยใจเกินร้อยปีนี้ก็ทำเลิศมากคือแต่ละคณะเขาเจ้ามีมีมีสิ่งที่มานำเสนอเยอะมากมายในฤดูกาลนี้มันเป็นปีที่หมอลำเขาเจ้าปรับปรุงและก็พัฒนามามาก หมอลำคณะใดบ่พัฒนานี่แบบ ยากคือดอกอีหลีเพราะว่าทุกวงนี้แบบสปีดตัวเองมากประถมแห้งคัก ประถมว่าเฮ็ดอันนี้ล่ะศิลปะได้ก็เฮ็ดคือกันป๊าดระเบียบก็เฮ็ดอีสานนครศิลป์ก็เฮ็ดโอ้โห สาวน้อยคักว่าว่าสันว่าวงหน่อยๆวงแบบขนาดกลางก็ทำแบบบ่ยอมแพ้วงในคือกัน เออมาเฮ็ดคักแท้ป่ะ